เอวกระโปรงมีเกล็ดเดียวนะคะรอบเอวเนี่ยหารสี่บวกหนึ่ง เราจะทำรอบเอวหารสี่บวกหนึ่ง สมมุติว่าตัวเนี้ยมาตรฐานรอบเอวเนี่ยมันจะหกสิบหกเซนมาตรฐานหกสิบหกนะคะเดี๋ยวคุณจะเขียนไว้ว่าเอวมาตรฐาน
ขาวมากเหมือนกัน
เจ้า
รอบเอวหกสิบหกของมาตรฐานนะคะหารสี่ได้สิบหกครึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดครึ่ง ของชิ้นหน้านะคะพอชิ้นหลังเราก็ต้องลบหนึ่งนะคะพอเราหาตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเราจะวัดจากตรงกลางมาให้ได้เท่ากับสิบเจ็ดครึ่งเป็นเอวจริง วัดปื๊ดมานี่เลยสิบเจ็ดครึ่งอยู่นี่หนูจะได้เอวจริงอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ครูบอกว่าทำเกล็ดเดียวเราก็จะบวกเกล็ดไปสามเซน ต้องมีแต่ด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดใครทำของตัวเอง ตัวเนี้ยเอวเขาเล็กเขามีสะโพก ไซส์แม่แบบในเอวเล็กนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาทำไซส์ตัวเองซึ่งไซส์ตัวเองเอวใหญ่ เอวใหญ่เนี่ยเราอาจจะบวกเกล็ดไปไม่ถึงสามเซนก็ได้บางคนเอวใหญ่ๆบวกเกล็ดได้ประมาณสองเซน สองเซนสองเซนครึ่งประมาณนั้นเราต้องดูนะคะว่าเราจะบวกเอวเท่าไหร่แต่บวกไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่หนูจะต้องเหลือตำแหน่งให้ครูโค้งสะโพกได้ บางคนสมมติว่าเอวสะโพกเท่านี้แต่เอวแทนที่จะหกสิบหกกลายเป็นเจ็ดสิบหกใช่อย่างเงี้ย ใช่ไหมคะแล้วเรามาบวกเกล็ดไปสามเซนหนูจะไม่เหลือตรงนี้ไว้สำหรับให้เราโค้งสะโพกเลย นะคะเพราะฉะนั้นการบวกเกล็ดที่เราจะบวกสามถ้าคนเอวใหญ่หนูเหลือเหลือบวกสองก็ได้ อันนี้คือจะเปลี่ยนแปลงของแต่ละไซส์แต่ว่าถ้าให้ครูคิดแม่แบบแม่แบบครูบวกเกล็ดสามเซน นะคะดูนะลูกอยู่จุดนี้ บวกเกล็ด สามเซนก็คือจุดนี้สามเซน นะคะจากนั้นเราโค้งสะโพกมานี่เลย เวลาโค้งสะโพกเนี่ยมันจะหายมาระหว่าง สะโพกบนสะโพกล่างประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเมื่อเราบวกเกล็ดไปสามเซนแล้วเนี่ยเวลาเราจะใส่เกล็ดเดียวของแม่แบบนะคะของแม่แบบครูจะให้วัดจากกลางหน้าเนี่ยเข้ามาเนี่ยเก้าเซน เก้าเซนนี่สำหรับสะโพกแม่แบบนะแต่ถ้าใครสะโพกใหญ่กว่านั้นอาจจะเป็นสิบเซนสิบเอ็ดเซนก็ได้แต่ถ้าใครรู้ตัวว่าผอมเนี่ยไซส์เราใส่กระโปรงเบอร์ S มันอาจจะเหลือแปดเซนก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาเกล็ดเข้ามาเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับไซส์ของแต่ละคนนะคะแต่ตัวเนี้ยไซส์ปานกลาง เอ่อมาตรฐานเนี่ยมันจะเป็นไซส์เบอร์ M เราจะวัดเข้ามาเก้าเซน แล้วเราก็ขีดเกล็ดยาวนะคะเกล็ดยาวเนี่ยเราจะใช้สิบสองเซน เข้ามาเก้ายาวสิบสอง แล้วเราก็เอาส่วนที่เราเหลือตรงเกล็ดตรงเนี้ยสามเซนที่เราบวกไว้นี่นะคะยกที่นี่มาใส่ที่เกล็ด นะคะเอามาใส่ที่นี่เลย เราบวกไว้สามแล้วก็ใส่สามถ้าเราบวกไว้สองเราก็ใส่สอง ออกมากระโปรงตัวนี้พอเราเย็บเกล็ดที่เข้าไปปุ๊บเอวเราอยู่ถึงนี่มันก็จะได้เอวเราพอดี แต่ว่าตอนที่เราเรียนมาส่วนใหญ่กระโปรงชิ้นหน้ามีสองเกล็ดเนาะมีสองเกล็ดแต่ว่าตัวเนี้ยเราทำสองเกล็ดไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยพอเรามีสองเกล็ดแล้วมันไม่สวย
ค่ะ
มันจะมีเกล็ดนี้แล้วเกล็ดเนี่ยมันจะอยู่หน้าจนเกินไปเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแม่แบบเนี่ยเกล็ดเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเจ็ดเซนเอง ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยส่วนที่เราจะ ขีดตัวเนี้ยมันเลยไม่สวยแล้วมันก็จะต้องมีเกล็ดตรงนี้ขึ้นมาเกล็ดหนึ่งซึ่งมันจะทำให้ช่วงเนี้ยแทนที่มันจะว่างเปล่ามันก็จะมีเกล็ดขึ้นมาแทนที่ทำให้ความสวยของมันขาดหายไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เราขีดตรงเนี้ยมันคือเกล็ด แล้วก็เกล็ดข้างๆไม่มีเพราะฉะนั้นเวลาเราทำกระโปรงเลยต้องมีหนึ่งเกล็ด นะคะ มีหนึ่งเกล็ด พอเราสร้างอย่างนี้ได้เสร็จก็คือเท่ากับเสร็จเรียบร้อยของแม่แบบแม่แบบกระโปรง ซึ่งซึ่งกระโปรงตัวนี้เวลาเราทำจะเป็นกระโปรงปลายตรงปลายสอบปลายบานแล้วเราจะมีหนึ่งเกล็ดเราก็ทำแบบนี้นะคะบางทีเราไปดูเห็นไหมกระโปรงบางตัวมีเกล็ดเดียวที่เขาขาย
บวกไหม
ใช่ไหมจะไม่ค่อยมีสองเกล็ด ไอ้ที่เขาขายอ่ะที่เขาทำเกล็ดเดียวเพราะอะไรรู้ไหม คนเย็บมันจะได้เย็บน้อยไปกับตัวหนึ่งเย็บน้อยไปสองเกล็ดนะเออมันทอนเวลา เออประหยัดเวลามันทอนเวลาเข้ามานะคะทีนี้พอเรามาทำชิ้นหลังแบบเดียวกันนะคะ แบบเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเข้ามาเท่ากับเก้าลึกสิบสอง เราได้กระโปรงตัวนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเป็นแม่แบบแล้วยังไม่ได้โค้ง
จานแล้วชิ้นหลังนี้วัดเข้ามาเท่ากับเอวชิ้นหน้าเส้นเส้นเส้น เรียกแล้วชิ้นหน้าหลัง เส้นเส้นนะ
หมายถึงตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าอะไร
เส้นเอวเส้นเส้นเอวอะค่ะอาจารย์เส้นเอว
ตรงเส้นตรงนี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะอาจารย์
เนี่ยนี่สะโพก
ค่ะเส้นเส้นเอวเส้นเอวอะค่ะเส้นเอวที่ขีด
ไอ้ค่ะ ที่ขีดตรงมาค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
เท่าเท่ากับ
สร้างเหมือนกระโปรงสร้างเหมือนกระโปรงทุกอย่าง
โอเคก็ลบ
กระโปรงทุกอย่างก็คือ
ก็ลบหนึ่งลบหนึ่ง
หน้าบวกหนึ่งหลังลบหนึ่งนะคะหน้าบวกหนึ่งหลังลบหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะไปกอบประกอบกิจการทำ ผ้าโหล ฉันอยากจะทำตัวนี้ขายหนูทำหน้าหลังเท่ากันก็ได้แต่เป้าไม่เท่านะคะเป้าจะไม่เท่าเป้ากางเกงเมื่อไหร่ทำเท่ากันเวลานั่งแล้วมันจะมันจะติดขัดมันจะไม่สวย กางเกงทุกตัวเป้าหน้าต้องน้อยกว่าเป้าหลัง นะคะกระทั่งกางเกงกระโปรงเป้าหน้าก็น้อยกว่าเป้าหลัง แม้กระทั่งกางเกงนอนกางเกงนอนเวลาเราไปซื้อใส่ถ้าเขาทำมาเป้าหน้าเป้าหลังเท่ากันยืนพอได้นะนั่งอึดอัด นั่งจะรู้สึกอึดอัดเลยเพราะมันตึง แต่ถ้าเราทำเป้าหลังยาวกว่าเป้าหน้าเราลุกนั่งสบายแต่ที่เขาขาย เป็นผู้ประกอบการที่เขาตัดขายเขาทำเท่ากันหมด สะดวกกับคนเย็บสะดวกกับคนใส่แต่ไม่สะดวกกับการลุกนั่ง เขาสะดวกของเขาเขาไม่เอาสะดวกผู้บริโภค ใช่ไหม อ่ะทีนี้พอเราสร้างเสร็จแล้วตัวกระโปรงเราโครงมันเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นโครงกระโปรงทรงตรง นะคะเป็นโครงกระโปรงทรงตรงต่อไปเราจะมาหาเป้ากางเกงการหาเป้ากางเกงตัวนี้นะคะหาได้จากเอวที่นั่งนะคะ สร้างกระโปรงมีเกล็ดเดียวถึงตรงนี้นะคะ
ข้อสี่
อ่า
ข้อสี่
ข้อที่สี่นะคะให้วัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับเอวที่นั่ง นะคะเป็นเส้นเป้าทีนี้เวลาเราจะวัดเอวที่นั่งวัดอย่างไรเวลาวัดเอวที่นั่งนะคะเราต้องหาเก้าอี้ที่ก้นไม่เป็นหลุมนะ เก้าอี้ต้องก้นอย่าเป็นหลุมก้นต้องเรียบๆอย่างนี้แล้วเวลาเรานั่งนั่งอย่างนี้ แล้วเวลาเราวัดวัดจากเอวเอวนะคะ ไม่ใช่เอวของกางเกงเอวคือตัวเอวจริงๆเลยของเราเนี่ยวัดจากนี่ค่ะลงไปจนถึงพื้นที่นั่ง เท่าไหร่ เท่าไหร่ใช้เท่านั้นแต่ว่าการวัดเอวที่นั่งส่วนใหญ่แล้วนะคะเรียกว่าร้อยละเก้าสิบวัดไม่ถูก ที่วัดไม่ถูกเนี่ยบางทีไปกะเอาจากกางเกงที่เขาใส่อยู่กางเกงที่เขาใส่อยู่บางคนเนี่ยเขาใส่กางเกงเอวมันจะอยู่ที่สะดือ เอวอยู่ที่สะดือเนี่ยสะดือเนี่ยยังไม่เอว แต่ว่าเมื่อไหร่เมื่อเป็นกางเกงขายาวกางเกงทั่วๆไป เอวพอดีมันจะอยู่ที่สะดือแต่ถ้าเกิดว่ากระโปรงเอวกระโปรงมันจะอยู่เหนือสะดือ นะคะเพราะฉะนั้นตอนเราวัดเอวที่นั่งตัวนี้เราทำเอวไม่ใช่เอวต่ำ นะคะเป็นเอวสูงด้วยซ้ำไปเห็นไหมคะมันจะสูงขึ้นไปแต่ว่าเอวจริงๆจะอยู่ตรงที่ครูขีดไว้เพราะฉะนั้นตอนเราวัดเอวที่นั่งก็คือวัดจากเอวลงตรงถึงที่นั่งนะคะจากนี่ ลงมาเท่าไหร่ ใช้เท่านั้นตัวนี้ครูจะสมมุติว่าตัวนี้ได้ยี่สิบเจ็ด นะคะสมมุติว่าตัวนี้ได้ยี่สิบเจ็ดเราก็จะวัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับยี่สิบเจ็ดเซน เดี๋ยวดูนะลูก วัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับยี่สิบเจ็ดเซนแล้วเราก็ขีดเส้นนี้ ขีดเส้นนี้นะขีดยาวมาให้หมดกระดาษเลยค่ะ ขีดยาวมาให้หมดกระดาษเลยนะลูก หมดกระดาษเลยนะคะเส้นนี้เราจะวัดจากนี่ลงมาเท่ากับเอวที่นั่งตัวนี้ยี่สิบเจ็ดเซนนะคะเอวที่นั่ง ยี่สิบเจ็ดเซนเวลาเราวัดชิ้นหน้าลงมาแล้วยี่สิบเจ็ดเราก็ขีดนี่แล้วก็เลยออกมาจนกระดาษที่เราเหลือไว้เพราะเดี๋ยวเราต้องโค้งเป้านะคะ ชิ้นหลังวัดลงมาเหมือนกัน เท่ากันนะคะ แล้วก็ขีดออกมาให้หมดกระดาษเลยนะคะ เอวที่นั่ง ยี่สิบเจ็ดเซนเหมือนกันยี่สิบเจ็ดนะลูก นะคะยี่สิบเจ็ดเซนเหมือนกัน เมื่อเราได้เอวที่นั่งแล้วนะคะต่อไป เราจะมาหาเป้าหน้าต่อไปหาเป้าหน้านะคะหาเป้าหน้าเนี่ยเขาให้เช็คสะโพกในแพทเทิร์นทั้งหมดได้เท่าไหร่แบ่งสามส่วนนะคะ ทั้งหมดได้เท่าไหร่แบ่งสาม หนึ่งสองสามแบ่งทั้งหมดสามส่วน แล้วใช้หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็แล้วแต่เอาหนึ่งส่วนค่ะมาเป็นเป้านะคะเอาหนึ่งส่วนมาเป็นเป้าสมมติว่าตัวนี้ได้ยี่สิบสี่ตัวนี้ได้ยี่สิบสี่ถ้าเกิดเราแบ่งสามมันจะได้ประมาณแปดนะคะตัวเป้ายื่นก็จะกลายเป็นแปดนะคะเราก็จะวัดจากจุดนี้ออกมา เป้าหน้า นะคะแล้วเราก็ขีดเนี่ยยาวลงมา จนถึงชายกระโปรงนะคะ จากนั้นเราก็จะโค้งเป้า เวลาเราจะโค้งเป้าเนี่ยอย่าลืมนะคะเวลาเราโค้งมาถึงเอวเนี่ยกางเกงทุกตัวเราจะใช้เส้นเนี่ยไม่ได้ต้องถูกเก็บเอวเข้าไปนะคะประมาณหนึ่งเซน ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บเอวเวลาเราเป็นเป้ากางเกงเป็นเป้ากางเกงเป็นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เก็บตรงนี้ตรงนี้เวลาใส่แล้วมันจะอ้าปากออกมา เมื่อมันเป็นกางเกงก็เลยต้องเก็บยกเว้นแต่ว่ากางเกงใครที่ใส่ยางยืดไม่ต้องเก็บนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะเก็บเอวเข้า เส้นหนึ่งขีดมานี่นะลูกแล้วเราก็โค้งเป้า เข้าเส้นในเลยตัวนี้จะถูกเก็บ เก็บนะลูกหนึ่งเซน นะคะเก็บเข้าหนึ่งเซนเพราะฉะนั้นเวลาเราเดี๋ยวเราทำเป้าหลังมันก็จะเหมือนกันตรงนี้ครูขออนุญาตลบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะขีดเอวปีน นะคะทีนี้เวลาเราจะทำเป้าหลังเป้าหลังให้เช็คสะโพกหลังเช็คสะโพกหลังก็คือตรงนี้ถึงตรงนี้ได้เท่าไหร่หารสองหรือว่าแบ่งครึ่งแบ่งสองส่วน แล้วใช้หนึ่งส่วนเห็นไหมฮะมันจะมากกว่าข้างหน้าใช้หนึ่งส่วนของตรงนี้ทั้งหมดเท่าไหร่เอามาเป็นเป้ายื่นของชิ้นหลัง ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราได้ยี่สิบสองเซน ครึ่งหนึ่งมันก็จะเป็นสิบเอ็ดนะคะ แล้วเราก็ยืดออกมาเป็นเป้าหลัง เก็บเอวเหมือนกันนะลูกนะเราจะต้องเก็บมาที่หน้าแล้วเราก็โค้งเป้าหลัง นะคะเก็บ หนึ่งเซนเก็บตรงนี้เข้ามาหนึ่งเซนครูขออนุญาตลบตรงนี้นะลูก ถ้าเกิดว่าเราทำกางเกงกระโปรงปกติธรรมดาธรรมดาธรรมดาเฉยๆแค่นี้จบใส่กระเป๋าข้างหนึ่งใส่ซิปข้างหนึ่งจบตรงนี้คือเสร็จละแต่ถ้าเกิดเราจะมาทำแบบทำแบบของกางเกงกระโปรงกางเกงกระโปรงเนี่ยนะคะถ้าเราทำกระโปรงอะไรก็ได้แบบอะไรก็ได้สามารถที่จะใส่เป้าลงไปแล้วมันก็จะกลายเป็นกางเกงกระโปรงได้ทุกแบบ ไม่ว่ากระโปรงเราจะเป็นฉีกทวิตทวิตหน้าทวิตหลังเนี่ย ใส่เป้าที่ทวิตเข้าไปแล้วเวลาเรานุ่งกระโปรงฉีกทวิตมันจะมาปิดแล้วมันก็จะปิดเป้า เราก็จะมองไม่เห็นสมัยก่อนเอาสมัยก่อนสมัยนี้ครูไม่รู้นะเพราะครูไม่ได้เรียนหนังสือตั้งนานแล้ว สมัยก่อนครูพละผู้หญิงเขาจะต้องนุ่งกางเกงกระโปรงมีทวิตปิดแต่ว่าเป็นกางเกงอยู่ข้างใน เปิดทวิตออกมาก็จะเป็นเป้ากางเกง สมัยก่อนครูพละ ที่ที่ครูเรียนอยู่เมื่อก่อนเขาจะใส่เนี่ยโอ้โหมันเป็นที่ แบบ ไม่รู้อะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ได้อะสงสัยมา